ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
โอ้วันนี้มาสงขลานะไปอำเภอหาดใหญ่แล้วนี้ไปกินหมดแล้วเนี่ยไก่ทอดหาดใหญ่ไปเดินตลาดกิมหยงไปกินโชคดีแต่เตี้ยมเอ๊ะขาดอะไรไปอย่างนี้
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วน
อ้าวสวัสดีน้องเต้
เห็นว่ามาสงขลาขาดอะไรไปอย่างหนึ่งอะครับ
นั่นน่ะสิขาดอะไรอ่ะ
มาสงขลาลองทานกาแฟของทนสงขลาแล้วยังครับ
อันนี้ยังเลยที่นี่มีใช่ไหม
มีครับที่นี่ร้านลาเต้เฮาส์มีทั้งกาแฟอร่อยแล้วก็ขนมเค้กอร่อยเยอะเลยครับ
โอ้ดีเลยวันนี้มีเมนูอะไรแนะนำอ่ะ
เป็นลาเต้มัชเมลโล่ปั่นไหมครับ
เป็นยังไงเป็นกัปตันมัชเมลโล่กระโดดลงไปในถ้วยไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นครับผมเป็นลาเต้ปั่น on top ด้วยวิปครีมแล้วก็ใส่มัชเมลโล่ครับผมวิธีทำก็เป็นเอสเปรสโซ่ double shot นะครับแล้วก็ผสมกับนมผสมสูตรของทางร้านเองนะครับผมปั่นเข้าด้วยกันนะครับเทใส่ถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพครับผม
โอ้ แล้วทานคู่กับอะไรดี
ครับ ทานคู่กับช็อกหน้านิ่มไหมครับเป็นมอคค่าเลยครับผม
โอ้โหดีฟังแล้วมีคุณค่าจัดมาเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าดูรายการแล้วนะครับอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับหรือว่ามาเที่ยวสงขลาเนี่ยลองแวะมาชิมกาแฟที่ร้านลาเต้เฮาส์น้องเต้เนี่ยเป็นแชมป์นะฮะรองแชมป์ภาคใต้เลยว่างั้นนะฮะ
ครับผม ครับใช่ครับ
แวะมาได้ร้านอยู่ไหนครับ
อยู่ถนนกาญจนวนิช12ครับ250 เมตรก่อนถึงโลตัสสงขลาครับผม
ครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ EPP นะครับมอบไปทางร้านไปใช้1ชุดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ปกติซื้อถ้วยร้านไหนฮะ
BK Baker พันนะครับผม
อ้าวร้านนี้โชคดีเดี๋ยวไปมอบโชคเลยครับวันนี้ครับตามมามอบโชคนะครับร้าน
ครับ
BK Baker พันจังหวัดสงขลาเลยนะครับให้กับพี่กันดาและก็เฮียนะครับเพราะว่าอะไรครับ
มีรูปพี่ตี๋อ้วนค่ะ แล้วก็มีขายสินค้า EPP ทุกชนิดเลยค่ะ
อ้าวรับไปเลยนะครับ 2,000 บาทจาก EPP นะครับ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
เดอะ วั๊งโคตรแม่นเขาบอกขอคิวยากมากเลยนะครับ
คิวยากไหมไม่รู้อ่ะแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นไฮโซคุณจะเป็นเซเลบหรือคุณจะเป็นดาราถ้าคุณจะดูดวงกับเดอะ วั๊งคุณก็ต้องรอตามคิวคุณเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าความเกรงใจอ่ะมันเป็นสมบัติของผู้ดีแต่อย่างตี๋อ้วนอ่ะไม่ต้องมีก็ได้ไง เพราะอะไรอ่ะเพราะเขาแทรกคิวไงคะคุณแต่เหตุผลที่เขาแทรกคิวแล้วเดอะ วั๊งยอมเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะไม่ใช่เพราะคุณเป็นดารานะแต่เพราะคุณเอาของกินมาล่อเท่านั้นเองเหตุผลไม่มีอะไร
คนอ้วนตายเพราะสิ่งนี้
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ 2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
สวัสดีครับพี่วัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ คือผมอยากจะดูว่า
อืม
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเนี่ยมันจะโกอินเตอร์ไหมหรือว่ามันจะเป็นชื่อเสียงโด่งดังหรือว่าจะอยู่แบบว่าโอ้โหได้อีกกี่ปีอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า อ่ะเอาไปดูเอง
ฮะก็
ถ้ารีบก็ไปดูเอง
ไม่รีบ
อ๋อไม่รีบอ่ะไม่รีบดูให้ไม่รีบดูให้นึกว่ารีบรายการตี๋อ้วน
ก็ดูให้หน่อยสิ เดี๋ยว
ฮะ
ผมไม่ดูแล้วดีกว่าแม่นเงี้ยกลัวดูออกมาแล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ได้อีก2 วันนี่ผมก็แย่เลย ไม่เอาดีกว่าเอางี้ผมดูเรื่องการเงินดีกว่าช่วงนี้การเงินจะมีถูกหวยโชคลาภอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ได้เอาเงินก็ได้ เอาดูสิการเงินตี๋อ้วน
เฮ้ยทัน ไม่
ฮะ
เอาดีกว่าคือมันไม่ถูกหวยหรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบหรือว่ามันไม่มีเงินเข้าโฆษณาไม่เข้าอายเขาอีกไม่เอา
เอางี้ดีกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องเปิดก็รู้เนี่ยคือห้ามขนาดนี้ดวงตกแล้วเนี่ย
ฮะ ไม่ตกสิวันนี้ผมบอกเดอะ วั๊งครับถ้ามารายการผมเนี่ยผมจะทำของอร่อยๆให้เดอะ วั๊งกินแบบว่าไม่อ้วนมากแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรเดอะ วั๊งถ้ารู้ดูดีกว่า
ลองดู
ก็แม่นหรือเปล่าล่ะลอง
ดูสิฟ้าบ บอกเลยว่าของกินอันนี้เนี่ยเป็นของกินที่รอคอยเลยคือปกติคนอ้วนเนี่ยเชื่อไหมว่าชอบของกินของทอดนี่ดีนะที่ไม่อ้วนแต่กินได้หมดทุกอย่าง
แม่น อ๋อ
บอกชื่อเมนูเลยป่ะล่ะสลัดทอด ชัว
รู้ได้ไงอะเดอะ วั๊ง
เดินมาก็เห็นเตรียมของมีผักมีสลัดมีน้ำมันพืชเต็มเลยน่ะ มันน่าจะใช่
วันนี้ทำเมนูสลัดทอดนะครับจะแบบว่าทานให้อ้วนก็ได้ทานให้แบบว่าไม่อ้วนก็ได้ ก่อนจะทอดนะฮะเราก็เตรียมน้ำมันให้เรียบร้อยนี่เลยรับรองจะติดใจ เชิญเลยฮะเดอะ วั๊ง
ชิมเลย
ชิมเลยครับ
เอาอันไหนดีล่ะ
วันนี้นะครับเราขอมอบให้ก่อนเลยนะครับถ้วย EPP เพชรไดมอนด์นะครับ1กระเช้าให้เดอะ วั๊งไปใช้นะผลิตภัณฑ์รวมนะครับ1กระเช้าจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับแล้วตรงนี้มี2ป้ายนะครับป้ายที่1เป็นถ้วย EPP เพชรไดมอนด์นะครับป้ายที่2คือกล่องใส EPP นะครับถ้าเกิดเปิดเจอนะครับจะได้กระทะไฟฟ้าออโต้ใช้ทำอาหารได้สารพัดเมนูใช้สะดวกแต่ถ้าเกิดว่าเปิดพลาดนี่ดำปีเลยนะฮะเอาไปเลย
สุดยอด หูหวาดเสียวมากเลยอ่ะเป็นหมอดูไม่เคยเลือกไพ่เลยอ่ะ
เคยจะเลือกไพ่นะตอนนี้เลือกป้าย่
เอา ใช เอา จึ๊ดอันนี้แล้วกัน
มาดูครับว่า EPP จะมอบอะไรเอ่ยข้างในออกมาเป็น กระทะไฟฟ้าออโต้
โอ้ ยเมื่อกี้มีสามอันป่ะไม่มีนะ
โอ้โหไม่พลาด นะฮะอันนี้ก็คือเป็นกระทะดำเลยแหละโอ้โหเท่านั้นไม่พอครับหุ่นอย่างนี้ผมฝากนี่ขนมหวานอร่อยๆในกล่องใส
โอ้ยจบข่าว
EPP ให้ทานด้วย
ขอบคุณค่ะโอ้โห
นะฮะถือว่าเป็นค่ายกครู
อันนี้ออกแนวเหมือนกับไหว้เจ้าที่
<laughs>
ร่วมสนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย น้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ
วันนี้ผมมาระยอง วันนี้ผมมาระยอง สาวๆแอบมองว่าคนหรือหมูกันเนี่ย <laughs> วันนี้นะครับแวะพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงครับร้านนี้เรโทรสุดๆมีก๋วยเตี๋ยวดีๆโชว์ให้ดูด้วยครับ
ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
สวัสดีครับพี่แคน
สวัสดีค่ะคุณตี
ร้านสวยมากเลย
ค่ะ
บ้านสะพานไม้เขาบอกที่นี่เนี่ยดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
เป็นไงเอาหมูมาเรียงๆกันอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นเครื่องเทศที่อยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวก็จะมีพวกน้ำตาลอ้อยสับปะรดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเลวหอม
ครับ เร็วหอม
ใช่ค่ะ
บางคนไม่รู้จักนึกว่ามาถึงเร็ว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 ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เร็วหอมคือ
เลวหอมคือที่ขุดขึ้นมาจากดินแล้วก็จะมีที่จังหวัดจันทบุรีอย่างเดียวเท่านั้น
รูปร่างคล้ายๆข่า
ใช่ค่ะมันจะเป็นแท่งยาวๆเวลาจะใส่นี่ก็ต้องทุบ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 ให้มันแตกเพื่อให้กลิ่นมันออก
อ๋อ
ค่ะถ้าไม่ทุบกลิ่นไม่ออกก็ไม่หอม
นั่นน่ะสิเพราะเดินมานี่กลิ่นน้ำซุปนี่หอมมากมีเคล็ดลับยังไงอะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อไม่ยากเลยค่ะพี่ชอบทานรสชาติเข้มข้นนะคะเวลาปรุงน้ำซุปจึงเอาส่วนผสมต่างๆที่โขลกแล้วมาปรุงกับน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปน้ำข้นที่มีส่วนผสมของเครื่องเทศเข้มข้นอยู่แล้วหอมน่าทานรสชาติเข้มข้นแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วก็ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
ร้านก็สวยนะครับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะครับแวะมาได้เลยร้านนี้
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงบ้านสะพานไม้ค่ะถนนยมจินดาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
แวะมานะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมอบให้ทางร้านให้ขายดีกิจการรุ่งเรืองด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ซองฟ้าไทยใช้แล้วอย่าทิ้งนะครับสะสมไว้แลกของรางวัลฟรีครับ
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด